สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ แอดมินนั่งทำคลิปอยู่ที่อยู่ในรถนี่แหละฮะ อยู่ข้างๆถนน แจ้งวัฒนะตรงปั๊มน้ำมันคาลเทคเนี่ยฮะ ตรง ที โอ ที นี่แหละฮะ <coughs> หน้า ที โอ ที ปั๊มคาลเทคมีที่เดียว อ่า ใกล้ ไอ ที สแควร์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอ่านห้านัดลุ้นแชมป์นะฮะ อ่าห้านัดลุ้นแชมป์จริงๆเลยฮะเนี่ยลุ้นถ้วยฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จริงๆเลยฮะ อ่านัดแรกนะครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วเป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับของ สามสิบแปด นัดของทั้งสองทีมนะครับ คือลิเวอร์พูลแล้วก็ อาร์เซนอลนะครับผลปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นัดแรกของการโฟกัสห้านัดนะครับลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้กับนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เอ่อก็ผล ผลผลชนะนี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำห่าง ไปอีกนะฮะเนื่องจากอาร์เซนอลเนี่ยไปเสมอฟอเรสต์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับที่ซิตี้กราวด์ครับ ทำให้ระยะห่างของแต้มเนี่ยแทบจะกู่ไม่กลับแล้วแหละฮะตอนนี้อาร์เซนอลน่าจะตามไม่ทันแล้วแหละสิบสามแต้ม ก็คือถ้านับแมตช์ก็สี่แมตช์กว่าก็เสมออีกแมตช์หนึ่ง สี่แมตช์บวกหนึ่ง อะไรประมาณนี้ซึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับอ่าอย่างลิเวอร์พูลชนะนัดนัดหน้าเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็ได้อ่าอะไรประมาณนี้มันก็จะไปห่างกันอีก เนื่องจากอาร์เตต้าก็มาให้สัมภาษณ์เราโอ้ขาดศูนย์หน้าครับศูนย์หน้าเนี่ย เออเปรียบเสมือนหมาขาหักอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปอ่ะก็นั่นนั่นนะคือเป็นการวางแผนนะอาร์เตต้าเอ้ย อ้างไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าทีมอื่นเขาก็เจ็บกันระนาวเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเอ่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ่ย หรือว่าเชลซีเอ่ยเจ็บกันจ้าละวันละวันยิ่งปลายฤดูกาลยิ่งนัดกันเจ็บด้วยอะไรแบบนี้เป็นธรรมชาติของฟุตบอลอาร์เตต้าตัวนี้ ก็สรุปแล้วคือ ห้านัดล่าสุดเนี่ยนัดแรกเนี่ย อาร์เซนอลสะดุดนะครับที่ซิตี้กราวด์เก็บได้แค่แต้มเดียวส่วนลิเวอร์พูลบินไปต่อนะครับเก็บได้สามแต้ม ก็นัดต่อไปเนี่ยอาร์เซนอล อาร์เซนอลจะเตะวันอาทิตย์ที่เก้านะครับวันที่เก้ามีนาคม ส่วนลิเวอร์พูลจะวันที่แปดมีนาคมส่วน ส่วนอ่า โปรแกรมยุโรปทั่วยุโรปนี่ก็จะมีมี มีในกลางสัปดาห์เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะอย่างเช่นลิเวอร์พูลจะไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโอ้ปารีสเมื่อคืนนี้ก็ถล่ม คู่ต่อสู้ไป เจ็ดศูนย์ นะครับโอ้มาแรงนะครับอืมเก็บไว้ยิงลิเวอร์พูลบ้างเด้อ <laughs> ก็ลุ้นลุ้นตอนนี้ลิเวอร์พูลหลักๆก็ลุ้นอยู่สองถ้วยนะฮะ ส่วนคาราบาวคัพเนี่ยก็ ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าได้เข้าชิงแล้วก็ลุ้นอีกสองถ้วยว่างั้นเถอะว่าจะได้เข้าชิงหรือไม่ เอ่อก็ ก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากอาร์เนอร์สล็อตมาคุมปีปีแรกเนี่ย ถ้าย้อนไปนู่นแหละต้นฤดูกาลเนี่ยขอแค่ top four ขอแค่นู่นนี่นั่นที่ไหนได้โอ้ของจริงเว้ยมาเนี่ยคือบอลฮอลแลนด์นี่ก็สุดยอดนะกุนซือฮอลแลนด์นี่สุดยอดแต่ไม่ทุกคนนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากนักเตะและก็ผู้บริหารด้วยอะไรประมาณนี้ อย่างเทนฮากเขาก็ฮอลแลนด์นะเขาก็มาไม่มันก็ไม่ค่อยปังแต่ว่าไม่ปังก็ไม่ได้นะ แอดมินว่าเขาทำโอเคนะได้สองแชมป์เนี่ยอ้าวมีใครทำได้บ้างอาโมริมีจะทำได้ไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อห้านัดนี้โฟกัสนี่น่าจะน่าจะถึงแชมป์ได้เลยครับถ้าในฝั่งลิเวอร์พูลน่าจะถึงแชมป์ได้เลยครับ ก็ขออีกไม่กี่นัดหรอกคาดว่าอีกสี่นัดนี่อาร์เซนอลเนี่ยมีสะดุด มองด้วยตาเปล่านะมีสะดุดอีก สอง สาม ถึง สองถึงสาม นัดเนี่ย อีกสี่นัดที่เหลือเนี่ยแอดมินว่าเก็บได้ได้อีก อีกสัก สักหกแต้มนั่นก็ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่า ยอมรับครับว่าอาร์เซนอลฟอร์มไม่ปังเหมือนตอนต้นฤดูกาลเนื่องจาก ตัวหน้านี่ขาดลวดเลย ไม่มีซาก้าคนเดียวนี่อยู่เลยครับทางจรวดทางด้านฝั่งขวาจบเลยครับมัน มันเหนื่อยๆในหลายๆด้านเลยจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับคลิปนี้จะถูกอัปโหลด ลงไปในเช้าวันศุกร์นะครับอ่าเช้าตรู่วันศุกร์นะครับอ่าก็ติดตามรับฟังกันได้นะครับเออ ก็ตารางคะแนนนะครับถ้ายกมาแค่สองทีมก็ลิเวอร์พูลมีหกสิบเจ็ดแต้มนะครับแข่งมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัดก็ก็จริงเหอะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีอยู่ห้าสิบสี่แต้มนะครับโดยในทางทฤษฎีเนี่ยมันตามไล่กันทันอยู่แล้วแหละในทางทฤษฎีแต่ปฏิบัติเนี่ยโอ้โหยากครับ ยากมากที่จะไล่กันทัน ไม่ต้องถึงสิบสามนัดหรอกเอาแค่หกนัดหกแต้มเนี่ย ก็ไล่กันยากแล้วสองนัดนี่ก็ไล่กันยากแล้วนี่ในทางปฏิบัติแต่ทางทฤษฎีมันไปได้หมดนะครับเออ เออก็นั่นมาทางทางตัวเลขอ่าคิดอยู่ในใจมันก็ไปได้อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอ นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ